สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนั้น ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการบวกจำนวนสามจำนวนนั่นเอง เป็นอย่างไรไม่ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะอ่าเห็นเด็กทั้งสามคนไหมคะ เด็กทั้งสามคนนี้กำลังจะแข่งโยนลูกปิงปองกันนะคะ โดยคนแรกนะคะ โยนลงตะกร้าไปได้ห้าลูกนั่นเองนะคะ และคนที่สองนะคะ โยนลงไปได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ลูก และคนสุดท้ายนะคะ โยนลงตะกร้าไปได้เพียงสี่ลูกนะคะ ครูอยากทราบว่าทั้งสามคนนี้นะคะ โยนลูกรวมกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ลูกปิงปองที่อยู่ในตะกร้าเนี่ย เมื่อนับมารวมกันแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาลองเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อให้คิดโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะ คนแรก โยนลงไป กี่ลูกคะ ห้าลูกนะคะ เราก็เติมเลขห้าลงไป บวกกับคนที่สอง สิบเอ็ด ลูก และบวกกับคนที่สาม สี่ลูกนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เรายังไม่รู้ใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะอ่ะทีนี้เรามาบวกกันนะคะ วิธีคิดที่หนึ่งนะคะอ่ะเขียนโจทย์มาก่อน ห้าบวกสิบเอ็ด บวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะเราอาจจะใช้วิธีการคิดโดยการจับที่คู่แรกนะคะ นั่นก็คือเลข ห้า และเลข สิบเอ็ด เรานำมาบวกกันก่อนนะคะ ในคู่แรก เอาเลขอะไรไว้ในใจ เลขมากไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก ห้า นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า คู่แรกได้เท่ากับ สิบหก แล้วใช่ไหมคะ เหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้บวกนั่นก็คือเลขสี่นะคะ อ่ะ บวกไปอีกสี่ สิบหก บวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เอาเลขมากไว้ในใจ นั่นก็คือเลข สิบหก เอา สิบหก ไว้ในใจนับต่อไปอีก สี่ นะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า เราได้คำตอบในข้อนี้แล้วนั่นก็คือ ยี่สิบ นะคะ หรือจะเป็นวิธีคิดที่สองก็สามารถทำได้นะคะอ่ะ โจทย์นะคะ นั่นก็คือ ห้า บวก สิบเอ็ด บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่ นะคะอ่ะ เราใช้วิธีการคิดโดยการจับคู่หลังมาบวกกันนะคะ นั่นก็คือเลข สิบเอ็ด กับเลข สี่ นะคะอ่ะเอาเลขมากไว้ในใจนั่นก็คือเลข สิบเอ็ด นะคะ นับต่อไปอีก สี่ นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า แสดงว่า สิบเอ็ด บวก สี่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบห้า นะคะ และเหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้บวกนะคะ นั่นก็คือเลข ห้า นะคะ นำห้าไปบวกกับ สิบห้า ที่เราบวกคู่หลังไว้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบห้า นะคะ ห้า บวก สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ เอาเลขมากไว้ในใจนะคะ นั่นก็คือเลข สิบห้า นะคะ สิบห้า แล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า เห็นไหมคะ เราก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับ วิธีคิดที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือคำตอบ ยี่สิบ เท่ากันเลยเห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะบวกคู่ไหนนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันนั่นก็คือ ยี่สิบ นะคะ หรือวิธีคิดที่สามนะคะอ่ะ เราบวกคู่หน้าแล้วใช่ไหมคะ และบวกคู่หลังแล้ว เราอาจจะบวกตัวแรกและตัวสุดท้ายก็ได้นะคะ ในข้อนี้ก็คือเลข ห้า และเลข สี่ นะคะ ห้า บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอา ห้า ไว้ในใจนับต่อไปอีก สี่ นะคะ ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ได้ เก้า ใช่ไหมคะ เราเติมเลข เก้า ลงไปก่อน และเหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้บวกนั่นก็คือ สิบเอ็ด นะคะนำเก้านะคะ บวกกับ สิบเอ็ด นะคะ อีกหนึ่งจำนวนนั่น และเราคิดอย่างไร เอาเลขมากไว้ในใจเช่นเคย เก้า บวก สิบเอ็ด เก้า กับ สิบเอ็ด อะไรมากกว่ากันคะ สิบเอ็ด มากกว่า เอา สิบเอ็ด ไว้ในใจ นับต่อไปอีก เก้า สิบเอ็ด และ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า เห็นไหมเอ่ย ว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดในคู่แรกและบวกตัวสุดท้าย หรือว่าจะเป็นการคิดในคู่หลังและบวกตัวแรก นะคะ หรือจะบวกตัวหน้ากับตัวสุดท้ายและคิดในตัวกลางนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ยี่สิบ เช่นเดียวกันในทุกวิธีนะคะ เราสามารถใช้วิธีการบวกคู่ไหนก่อนก็ได้ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ อ่ะลองฝึกคิดในข้อต่อมานะคะ หกบวกสามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเราเติมโจทย์ลงมาก่อนนะคะ อ่ะอาจจะบวกคู่แรกนะคะก็คือหกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเก้านะคะและบวกอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้บวกนั่นก็คือเลขสี่นะคะนำเก้าไปบวกกับสี่นะคะอ่ะเอาเก้าไว้ในใจนับต่อไปอีกสี่นะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสิบสามนั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่เราบวกในคู่แรกใช่ไหมคะ ตัวแรกและตัวที่สองวิธีการนี้เราอาจจะบวกตัวที่สองและตัวที่สามนะคะนั่นก็คือเลขสามและเลขสี่ สามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ อ่าไหนลองฝึกคิดสิคะว่าสามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ เก่งมากๆเลยค่ะสามบวกสี่เท่ากับ เจ็ดนั่นเองนะคะเราก็นำเจ็ดไปบวกกับอีกหนึ่งจำนวนที่เหลือที่เรายังไม่ได้บวกนั่นก็คือเลข หกนั่นเอง อ่ะเราเติมเลขหกลงไปก่อนนะคะตัวแรกบวกกับ บวกกับอะไรเอ่ยที่เราบวกกันเมื่อสักครู่นี้สามบวกสี่เป็น เป็นเจ็ดนั่นเองเรานำหกไปบวกกับ เจ็ดนั่นเองนะคะอ่ะเราก็นำหกบวกกับเจ็ดนะคะว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เอาเลขมากไว้ในใจแล้วนับต่อด้วยจำนวนที่เหลือนะคะอ่ะเอาเจ็ดไว้ในใจใช่ไหมเพราะเจ็ดมากกว่าหกอ่ะเอาเจ็ดไว้ในใจนับต่อไปอีกหกนะคะเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่าก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบสามเช่นเดียวกันเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นในข้อเมื่อกี้นะคะ ในการบวกเลขตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง แล้วจึงมาบวกเลขตัวที่สามหรือว่าในข้อนี้บวกตัวเลขตัวที่สองและตัวที่สามและบวกตัวแรก ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบสามเช่นเดียวกันหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ อ่าวิธีการนี้ง่ายที่สุดนะคะ เราสังเกตนะคะว่าในโจทย์ข้อไหนนั้นมีจำนวนที่จับคู่กันแล้วได้ครบสิบ อ่าเราก็จับคู่นั้นมาบวกกันให้ครบสิบและบวกเศษที่เหลือ จะได้คำตอบง่ายกว่านั่นเองในข้อนี้มีเลขอะไรคะที่จับกันแล้วได้ครบสิบ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ หกกับสี่ใช่ไหมคะ อ่า เราก็นำหกกับสี่มาบวกกันก่อนนะคะ ให้ได้ครบสิบ และเหลือเศษอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเลข เลขสามนั่นเอง เราก็นำสิบนะคะ ไปบวกกับเศษเลขสามนั่นก็คือสิบบวกกับสามนั่นเองนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบสามอย่างง่ายดาย เห็นไหมคะ สังเกตก่อนนะคะว่าในโจทย์นั้นมีเลขตัวไหนที่รวมกันครบสิบ เราก็บวกสองตัวนั้นก่อนและบวกอีกเศษที่เหลือเราจะคิดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะ เห็นไหมคะว่าหกกับสี่นำมารวมกันแล้วจะได้ครบสิบนะคะ อ่ะทีนี้เรามาลองหาผลบวกกันดูบ้างนะคะอ่ะสังเกตโจทย์ก่อนนะคะ ว่าเขาให้เลขอะไรมาแล้วสามารถจับกัน ให้ได้ครบสิบหรือเปล่า ห้าบวกหนึ่งบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะสังเกต สังเกตนะคะว่าตัวเลขไหนที่รวมกันแล้วได้เท่ากับสิบไหม มีใช่ไหมคะ ก็คือเลข ห้าบวกกับห้านั่นเอง อ่าแล้วก็บวกกันเลยนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบนั่นเอง และเหลือตัวเลขอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้บวกนั่นก็คือเลข เลขหนึ่งนั่นเองนะคะ เรานำสิบไปบวกกับเลขหนึ่งนะคะ สิบบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะ อ่า คิดได้อย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่ะ เรามาลองฝึกกันในข้อต่อมานะคะ เจ็ดบวกสองบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะ มองตัวเลขก่อนนะคะว่ามีตัวเลขไหนที่สามารถจับกันได้ครบสิบหรือเปล่า ในข้อนี้มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการจับคู่ไหนก็ได้ค่ะ เพื่อ นำไปบวกกับอีกหนึ่งจำนวนที่เหลือนะคะอ่าในข้อนี้ครูบวกสองตัวแรกนะคะ ก็คือเลขเจ็ดและเลขสอง เจ็ดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เจ็ดแล้วแปด เก้า อ่า เราได้ผลลัพธ์เท่ากับเก้าใช่ไหมคะ ในสองตัวแรกและเหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้ายนั่นก็คือเลขเก้าใช่ไหมคะ นำไปบวกอีกเก้านะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสิบแปดนั่นเอง สังเกตนะคะว่ามันเป็นการบวกจำนวนเดียวกันนั่นก็คือเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนั่นเองนะคะ เราเคยเรียนมาในเรื่องของการบวกจำนวนเดียวกันมาแล้วใช่ไหมคะ จำได้ใช่ไหมเอ่ยว่าเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปด ถ้าหากจำไม่ได้เราอาจใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะ เอาเก้าไว้ในใจแล้วนับไปอีกเก้าจำนวน ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบแปดเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ เรามาลองฝึกกันอีกนะคะ หนึ่งบวกหกบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง หก เก้า มีคู่ไหนไหมคะที่รวมกันแล้วจะได้ครบสิบ อ่า ช่างสังเกตมากๆเลยนะคะ เลขหนึ่งและเลขเก้านั่นเองที่รวมกันได้ครบ สิบนั่นเองนะคะ อ่า เราก็รวมกันให้ได้ครบสิบก่อนและเหลือเศษอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเลขอะไรเอ่ย เลขหกนั่นเอง เรานำสิบไปบวกกับหกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ สิบบวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสิบหกนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเรารวมจำนวนให้ได้ครบสิบและบวกกับเศษ เราจะคิดได้ไวและง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ลองอีกสักข้อนะคะ สามบวกห้าบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า สังเกตนะคะว่ามีเลขไหนที่สามารถจับคู่กันได้แล้วครบสิบไหม เก่งมากๆเลยนะคะ เลขสามและเลขเจ็ดนั่นเองที่รวมกันแล้วได้ครบสิบนะคะ อ่า เราเขียนเลขสิบลงไปก่อนเลยและบวกกับเศษอีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้บวกนั่นก็คือเลขห้านั่นเองนะคะ นำสิบไปบวกกับห้านะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบบวกกับห้าก็เป็นสิบห้านั่นเองนะคะ เห็นไหมเราหาคำตอบได้ง่ายๆโดยการสังเกตตัวเลขก่อนนะคะ ถ้าไม่มีตัวไหนที่จับกันแล้วได้ครบสิบเราก็บวกคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ หรือถ้าในโจทย์ที่เขาให้มามีตัวเลขที่สามารถรวมกันแล้วได้ครบสิบเราก็รวมคู่นั้นก่อนและบวกเศษอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้บวก เราก็จะหาคำตอบได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า โอ้หมดเวลาแล้วสำหรับในเรื่องของการบวกจำนวนสามจำนวนคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ